ตอนเมื่อก่อนเนี่ยหนูจดต้นทุนระหว่างเคมีกับอินทรีย์แตกต่างกันเยอะมากค่ะ ถ้าเกิดทำอินทรีย์เนี่ย เราทำเองได้เกือบทุกอย่างเลย แต่ถ้าเกิดเป็นเคมีนะเราซื้อตั้งแต่ยาฆ่าหญ้า ตั้งแต่ปุ๋ย ยาฆ่าแมลง ทุกอย่างเลยซื้อหมดเลย แม้แต่พันธุ์ข้าว ทำแล้วเราก็สบายใจอ่ะเอาง่ายๆสุขภาพเราดี เริ่มมาทำตั้งแต่ปี 50 แต่ถามว่าเพิ่งจะมีคนทำตามเมื่อ 3 ปีที่แล้ว สร้างความมั่นใจให้เขาก่อน กว่าเขาจะเชื่อต้องไปทำให้เขาดูต้องไปช่วยเขาทำอะไรเงี้ยค่ะ ต้องความอดทนมากเลย เยอะมากบอกโอ๊ยฉันทำตามในหลวง ฉันเดินตามรอยพ่อ ได้แต่พูดอะค่ะแต่ไม่ได้ทำตาม ทำกันไม่ถึงที่พ่อทำ ก็จะทำเกษตรอินทรีย์เนี้ยไปเรื่อยๆเพื่อรักษาธรรมชาติ ไม่ให้ขาดแคลนเรื่องอาหาร